น้ำท่วม ท่วมบ้านเขา บ้านแพ้
ใต้ตะวันดวงเดียวกัน เราโดยสารมันเวลา ล่องเรือชีวิตมา ร่วมทางเดียวกัน ภาพแห่งความทรงจำงดงามยังติดตรึง อยู่ในความคิดถึงตลอดมา ใต้ดวงดาวดวงเดียวกัน บนทางฝันนั้นยาวไกล ให้รู้มีใจหนึ่งกันห่วงใยทุกเวลา หากว่ามีสิ่งใด ทำให้ใจเธอเหนื่อยล้าให้รู้ว่าฉันยังเป็นห่วงเธอ จะเป็นกำลังใจ ให้กันและกัน บนทาง
ด้านซ้ายมือที่เราผ่านอยู่ขณะนี้นะว่าซุ้มแก่หมาด้านซ้ายมือก็คือเกาะเทโพครับ ตอนนี้เขาตั้งเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะด้านซ้ายมือเราผ่านเป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุด
ไหนตรงไหน ฮะ อันนี้เจอ
อย่างนั้น
แต่ว่าก็เกินเข้าออกได้นะมีสะพานข้ามเหมือนเกาะแถวภูเก็ตแถว
เกาะในกลางน้ำ
ดาวดวงเดียวกัน ใช่เธอนั้นจะเดียวดาย
ทางใต้นะแต่ว่า อันนี้เป็นน้ำจืดน้ำจืดแต่ถ้าเกาะน้ำจืดที่เกาะน้ำเค็มที่ใหญ่น่าจะเป็นภูเก็ตนะแต่น้ำจืดอันนี้เกาะน้ำจืดที่ใหญ่สุดเกาะเทโพ เกาะนี้ชื่อนี้ก็มาจากร.5ที่ท่านมาตัดมาทำไว้ครับแล้วก็ตั้งชื่อไว้ให้ว่าเกาะเทโพ
ความฝัน
ปัจจุบันนี้จะมีชาวบ้านอยู่บนเกาะนะพันกว่าหลังคาเรือนนะพันกว่านะ แต่เป็นช่วงบางช่วงเขาไม่อยู่ติดน้ำก็มีนะจะอยู่ด้านในนะ บ้านไหนใช้น้ำใช้ท่าลงน้ำลงท่าก็จะมีทางขึ้นทางลงบ้านไหนไม่ลงน้ำลงท่าก็ปล่อยต้นไม้บังดูปะการังไว้นะ
โอ้มันเป็นบ้านกลางเกาะเลย
จะเป็นกำลังใจ
ช่วงท้ายปลายเกาะแล้วช่วงปลาย
ให้กัน และกัน
เขาก็ไปออกเกาะ
ที่ประมาณ 4 กิโลแล้วก็สุดเหลือเลยโค้งอะไรสักกิโลก็สุดเกาะก็โผล่น้ำเจ้าพระยา สุดแม่น้ำเจ้าพระยาเกาะเทโพ
ดาวดวงเดียวกัน ใช่เธอนั้นจะเดียวดาย ความหวังยังพอประกายดอกไม้ยังยาวไกล คิดจะหนักเพียงใด ขอเพียงใจเป็น
วิถีชาวแพ ภาพเรือนแพหลังน้อย ทอดตัวยาวเกาะเกี่ยว เรียงแถว
น้ำท่วม
สืบทอดกันมาหลายรุ่นหลายชั่วคน
น้ำท่วมเลย
เมื่อก่อนเรือนแพเรียงรายหนาแน่นกว่าในปัจจุบันนี้ แต่เมื่อถนนเข้ามามีบทบาทในการขนส่งมากขึ้น ผู้คนบางส่วนก็โยกย้ายขึ้นไปตั้งหลักแหล่งทำมาหากินบนพื้นดิน ซึ่งโดยมากก็อยู่บริเวณตลาดเทศบาลในปัจจุบันนั่นเอง ชีวิตชาวแพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการประมง ต้องพึ่งพาความอุดมสมบูรณ์ของสายน้ำ ไม่เพียงใช้เป็นที่อยู่อาศัย บ้างออกหาปลาจับสัตว์น้ำ เตรียมตู้เบ็ดเก็บลอบที่วางเอาไว้ แต่สายน้ำยังเป็นเสมือนที่ทำกิน บ้างใช้เพาะปลูกเตย เลี้ยงปลาในกระชัง ทั้งปลาสวาย
ก้อนเมียอะไรเออ
โดยการย่างรมควันตามวิธีแบบโบราณ โดยการชำแหละล้าง เสียบไม้เป็นแผง ผึ่งให้แห้ง แล้วจึงย่างรมควันจนเป็นปลาแห้ง บ้างใช้ล่องเรือขายสินค้า เหมือนร้านชำลอยน้ำ บ้างมีเรือนำเที่ยว พาชมวิถีชีวิตริมสองฝั่งน้ำสแกกรังวิถีชีวิตชาวแพเริ่มต้นและดำเนินไปจนสิ้นแสงแห่งวันด้วยความผูกพันกับสายน้ำ
อ๋อนั่นเรือ น้ำอันนั้นเขา แล่นแพ
แม้วันนี้แม่น้ำสแกกรังจะไม่ใช่เส้นทางสายหลักของการสัญจร แต่ลำน้ำสายนี้ยังคงเป็นลมหายใจสำหรับชาวแพและชาวอุทัยธานีไม่เปลี่ยนแปลง
ไปถึงหม่องสะพานนั่นจ้ะ
จังหวัดอุทัยธานี
เดี๋ยวต้นตาล
อันนู้นจะทำคาเฟ่นะด้านขวามือจะทำคาเฟ่ เพราะอายุเรือขึ้นไปบก
มันคืออะไรเหรอ
คาเฟ่
อ๋อ เรือคาเฟ่
แต่เราล่องมาถึงบริเวณปากแม่น้ำสแกกรังเราก็จะบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาข้างหน้านี่คือสะพานข้ามสองจังหวัดนะอุทัยกับชัยนาทเดิมทีสมัยก่อนนี้ต้องรอข้ามโป๊ะกันนะสมัยก่อนจะมาวัดหลวงพ่อ
ใช่แต่ก่อนเรานั่งโป๊ะ
ต้องรอข้ามแพกันหนักจนหัวโป๊ะนะ นี่สะดวกนะไม่ต้องรอข้ามโป๊ะตั้งแต่กรุงเทพนครสวรรค์ชัยนาทสุพรรณได้หมดเป็น
เรียกชื่อฉันชีวิตต้องเป็นอย่างไร
สะพานที่ข้ามสองจังหวัดสองแม่น้ำเลย เราก็จะไปจบเจ้าพระยาแล้วข้างหน้าเลย
มา
เราก็จะสุดเกาะเทโพที่ด้านซ้ายมือ
พูดประจำกินข้าวหรือยัง มองไปรอบตัวที่เห็นก็เป็นหน้าเธอทุกครั้งเธอยังยิ้มส่งมาไม่ห่วงคำ จะกี่ครั้งที่รับสายเธอ มันก็ไม่พอเพียงใจยังคงส่งเสียงว่าคิดถึง จะให้ดีในแต่ละวันเห็นหน้ากันสักครั้งหนึ่งอยากฟังคำซึ้งๆมีเข้ามาเธอ มีน้อยใจบ้างนะแต่ก็ยังเชื่อว่าเธอว่างแล้วคงกลับ
เราจะเห็นหมู่บ้านเราจะเห็นต้นไม้กลางน้ำนะคือหมู่บ้านกลางน้ำและด้านหน้าข้างหน้าเห็นต้นไม้กลางแม่น้ำนะเป็นเกาะที่สำเภา ตอนนี้จะเป็นหมู่บ้านกลางแม่น้ำชั่วขณะนะเรานั่งเรือรถอยู่
อ๋อ เราจะไปออก
ข้างหน้าคือหมู่บ้านกลางแม่น้ำแล้วที่มีต้นไม้นะอันนั้นเขาต้องออกเข้าออกทางเรืออย่างเดียวนะไม่เหมือนเกาะเทโพซ้ายมือนี่รถยนต์เข้าออกได้ทุกบ้านแต่ข้างหน้าดูเรืออย่างเดียว
ใช่
เจ้าพระยา นั่นเจ้าพระยาข้างหน้าเรา
ตรงนี้ใช่ไหม
แล้วก็จะทางบรรจบแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว ช่วงนี้น้ำเจ้าพระยาจะไหลหน่อยเพราะว่าเขื่อนเจ้าพระยาเขากำลังพร่องน้ำเพราะน้ำเหนือลงมาเยอะครับตอนนี้กำลังพร่องน้ำลงทะเลครับ เดี๋ยวอยู่ช่วงเหนือเขื่อนเดี๋ยวก็น้ำเหนือก็มาอยู่นี่หมดแล้วกำลังไหลผ่านกำลังไหลผ่านไปนะ
อันนู้นเจ้าพระยาอันนี้สแกกลาง
แต่ว่านี่ไม่เอาไว้นะให้ไหลผ่านไปอย่างเดียว
อันนี้เขาจะพาเราอ้อมบ้านเกาะใช่ไหม
ตอนนี้
นี่อ้อมมัน
เป็นหนักแถวอยุธยาหน่อยครับ
อ้อมมานี้ใช่ไหม อ๋อ
นี่ยังไม่น้ำไม่เยอะเหมือนปี65นะปี65เป็นต่อหม้อเลยนะ
น้ำยังไม่เยอะ
แต่ปี54นะปี54ก็มิดเลข6นะ
นี่คือบ้านเกาะ
ตอนนี้เรือของเราล่องมาถึงแม่น้ำเจ้าพระยา เขตอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ซึ่งบริเวณนี้เรียกกันว่า คุ้งสำเภา ซึ่งสมัยก่อนมีพ่อค้าชาวจีนเข้ามาค้าขาย โดยใช้เรือสำเภา เมื่อล่องเรือมาถึงบริเวณนี้ ก็ได้เกิดพายุลมแรงทำให้เรืออับปางลง และต่อมาเรียกบริเวณนี้ว่า คุ้งสำเภา
สังเกตดูข้างหน้าเขากำลังเดินทางออกจากบ้านดูเรือข้างหน้า
มโนรมนั้นจะมีคนไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมากและส่วนหนึ่งก็จะอยู่บนเกาะด้านขวามือ
นี่คือบ้านกลางเกาะ มีจักหลังล่ะ
มีแค่นี้
ซึ่งเกาะนี้ชื่อเดิมชื่อว่าเกาะตาทูบแต่ปัจจุบันเรียกว่าเกาะคุ้งสำเภาเกาะนี้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัด
นู่นบ้านเกาะ ชีวิตเป็นในกลางเกาะเลย
จะไปไหนมาไหนต้องมีเรือเดียวก็นะเวลาเดินทางออกจากบ้าน
อุทัยธานีซึ่งด้านตะวันออกติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ด้านตะวันตกติดแม่น้ำสแกกรัง พื้นที่บนเกาะประมาณ 60-70 ไร่ มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 28 ครัวเรือน โดยมีอาชีพปลูกผัก ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ และเลี้ยงปลาในกระชัง เที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้ ขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวด้วยความสุขและปลอดภัย ขอบคุณค่ะ
น้ำนี่ลงมาแล้วนะดินเริ่มโผล่แล้วบางจุดเริ่มโผล่แล้วนะถ้าเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่เห็นดินเลยนะ ต้องลงอีกเยอะนะเพราะว่าต้นหญ้าว่าต้นหญ้าริมๆนั่นคือขอบเกาะขอบตลิ่งนะ มีต้นหญ้าอยู่ พอหน้าน้ำลดลงแล้วเขาก็ปลูกผักกันนะหน้าบ้านหลังบ้าน
อ๋อน้ำลดลงเขาปลูกผัก
แล้วก็เลี้ยงปลานะปลูกผักอย่างที่เห็นนะอาชีพทำประมงแล้วก็เกษตรครับ นี่จับปลาไปแล้วนะเราเห็นเนื้ออวนขึ้นมาข้างบนคือจับปลาไปแล้ว สถานะทุกอย่างนะสถานะทั่วไปเหมือนเราทุกอย่างนะเพียงแต่ว่ารถข้ามไปไม่ได้อย่างเดียว เราเข้าไปข้างในได้ เราเข้าไปข้างในได้นี่จะเป็นบรรยากาศของแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงต้นๆของประเทศไทยนะเราอยู่ช่วงต้นๆของแม่น้ำเจ้าพระยาประมาณ50 กิโลแรกจากนครสวรรค์ลงมาแล้ว แล้วก็ไหลลงไปกรุงเทพไปอีก200 กิโลแล้ว เราอยู่ช่วงต้นๆเลยนะ แม่น้ำก็บรรจบกันที่นครสวรรค์และเจ้าพระยาลงมาก็อุทัยธานีชัยนาทครับเราอยู่ช่วง3 จังหวัดนี้ก็อยู่ช่วงต้นๆของแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำนี่ก็ไปสุดที่สมุทรปราการนะ
ประมาณ เนื้อที่60ไร่ หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย มันเป็นสองเกาะเลยเกาะนู้นอีกด้วยนะ ต้นนี้เกาะนู้นหรือเปล่าอีกคนมันยาวไป เสียเข้าไป
แต่ก็ระบายน้ำเดี๋ยวพอ น้ำลดลงกว่านี้ก็นิ่งแล้วไม่ไหลแทบไม่ไหล ตอนนี้จะต้องป้องน้ำให้ระดับตลิ่งสูงขึ้นกว่านี้ แล้วก็
ไม่ แล้วเรือมันไปไหมหรือมันจะไหลกลับคืน
ปล่อยมากกว่านี้ก็ได้นะแต่กรุงเทพท่วมแน่นอนพัทยาตอนนี้ยังท่วมอยู่เลย
นายบอกน้ำไหลแรงนะ
ถ้าปล่อยมากกว่านี้นะตอนนี้ชะลอ
นู่น
น้ำคนละสีน้ำคนละสี
200 ที่ปล่อยได้ 2,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีตอนนี้ชะลอเหลือ 2,300ถ้าปล่อยมากกว่านั้นกรุงเทพท่วมแน่นอนตอนนี้กรุงเทพทำทะเลหมดด้วย
น้ำคนละสีนะมันเป็นน้ำสองสี แม่น้ำ
จริงแล้วที่นี่ไม่ให้ท่วมก็ได้นะปล่อยลงอย่างเดียวนะกรุงเทพรับรองท่วมแน่ๆไม่เหลือนะกรุงเทพในอนาคตนี่เป็นทะเลนะ อนาคตเขาทำนายไว้ไม่กี่ปีข้างหน้า ตอนนี้ระดับน้ำที่นี่สูงกว่าทางท้ายทางใต้เขื่อนเมตรกว่านะ ถ้าประตูถ้าเขื่อนเจ้าพระยายกบานสุดลอยฟ้าให้ผ่านธรรมชาติแล้วกรุงเทพท่วมแน่นอนนะ ตอนนี้อยุธยายังอ่วมอยู่10 กว่าอำเภอ อยุธยาก็เดี๋ยวเจ้าพระยา2เสร็จก็คงจะดีขึ้น มาช่วยระบายน้ำ